เอาละค่ะ เจก็ได้ทำการนะคะ แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยค่ะ ดูสิ น่ารักนะเนี่ย เอ้ย สวยเท่น่ารักครบเครื่องในเวลาเดียวกันฮะ
งามงาม ชาวไว้ งามงาม
ฮัลโหล ฮัลโหล ต้องกราบสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JBine Channel ครับ แล้ววันนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire เช่นเก่าเช่นเดิมนะครับ วันนี้ มีกิจกรรมมาใหม่ค่ะ นั่นก็คือตรงนี้เลยค่ะ ตรงขวาบนนี้นะคะ จะเป็นรูปตะกร้าแล้วก็มีรูปตัวเลขลดราคานี่นะคะเจ็ดวันเท่านั้นเองค่ะ เราก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ นี่เลยครับ มันจะเป็นร้านค้าแห่งความมืดนะคะ ได้กลับมาเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องมาลุ้นสุ่มกันก่อนดีกว่านะคะ ว่าเราจะได้ลดกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ เออ ร้านค้านี้จะเป็นร้านค้าที่สุ่มเอานะคะ แล้วแต่ดวงของ ไอ ดี ของแต่ละคนเลยนะคะ ว่าจะลดราคากี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ มาดูกันว่าเราจะได้กี่เปอร์เซ็นต์นะ นี่ หมุนแล้วนะคะ เราจะต้องกดหยุดนะคะ และภาวนาว่าให้มันลดเยอะที่สุดค่ะ หยุดค่ะ โคตรน้อยเลย โอ้ ทุกคนได้กี่เปอร์เซ็นต์อะพิมพ์บอกกันด้วย โอ้ โอ้ my god เจ๊ได้ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ โคตรน้อยอะลดน้อยเกิน เข้าไปเลยนะคะ โอเค เมื่อเข้ามาในร้านค้านะคะ ก็จะเห็นอย่างนี้เลยค่ะ โอ้ยมีของลดราคาเยอะแยะเลยค่ะ ใครที่ไม่มีอะไรก็สามารถนะคะ มาซื้อของเพื่อที่จะแบบเอิมนั่นได้นะคะ อุ้ย <laughs> เจถึงกับอุทาน อุ้ย <laughs> เออ skin sniper เอ พี ซี skin เอส วี ดี กระบอกนี้เจ๊ยังไม่มีเลยนะ เอาจริงๆ อยากได้นะ ซื้อไปเปิดเล่นๆนะ เอ้ย แต่ที่ต้องเอาเลยก็ต้องเป็นอันนี้ค่ะ นี่ ไม่ฉลาม ฉลามเจยังไม่มีนะคะ แล้วก็ แล้วก็นี่ด้วยนะครับ เอ็ม พี สี่สิบ ครอบานะคะ ใครที่ยังไม่มีอะไรก็สามารถมาจัดหาจัดซื้อกันได้นะคะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเจขอซื้อก่อนดีกว่า อย่างแรกเลยซื้อบัตร อ่า แม็กเลย ซื้อบัตรไว้ฮะ อันนี้เจอัพตันแล้วไม่น่าจะซื้อนะฮะ อ่า ซื้อคอบราดีกว่า แม็ก โอเค เปิดเลยฮะ อืม ฉลามด้วย ฉลามเจ๊ยังไม่ตันนะคะ นี่ เออ มีอะไรให้ซื้ออีกอะวันนี้เรามาผ่านเพชรเล่นนะคะ ร้านค้าแห่งความมืดอะสลับดีกว่า นี่ สลับไปอีกด้านหนึ่ง มีบัตรสร้างห้อง เชดเอาดีไหมอะห้าสิบเจ็ดเพชร ห้าสิบเจ็ดเพชรนี่ไม่ถึงยี่สิบบาทนะ Blue Dragon เออ Blue Dragon คราบ้า ซื้อ ซื้อเข้าไปดีกว่า แม็ก อ่า ฉลาม อะไรอีก วิสองม่วง เอาดีไหมวะ มีแต่ของอยากได้ บัตรสร้างห้องดีกว่า เอาบัตรสร้างห้องไหม เออ งั้นซื้อเป็นบัตรสร้างห้องละกันนะคะ โอ้โห ซื้อเลยนะครับ นี่ จัดไปค่ะ ตัวม่วงเหรอ ตัวม่วง แม็ก โอ้ อ่ะ ซื้อละกัน ครบเก้าร้อยยัง นี่ ซื้อครบเก้าร้อยนะคะ สลับมาตรงที่ชุดผู้หญิงค่ะ คือจะบอกว่านะคะ เจยังไม่มีชุดนี้นะคะสำหรับชุดนี้ ใครที่ยังไม่มีนะคะ รีบหาจัดซื้อจัดสุ่มกันได้นะครับ นี่ แต่ว่ามันก็ขึ้นกับว่าเรานะคะ ลดได้กี่เปอร์เซ็นต์ มันถึงจะปลดล็อกให้เราสามารถซื้อได้นะคะ เจลดราคาได้น้อยมากเลยอะแต่สำหรับใครที่ลดเท่าไหร่นะคะ ลดเยอะไปอะไรก็แชร์บอกกันด้วยนะ แต่เจ๊คือ <laughs> ลดน้อยมาก ลด สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ <sighs> ท่อหมดเยอะอีกแล้วเรา งั้นเรามาจัดการนะคะ ซื้อชุดนี้กันเลยดีกว่าค่ะ เออ ชุดนี้เจ๊ยังไม่มีนะคะ จัดการซื้อเลยนะคะ ในราคานะคะ จาก หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ เหลือเพียงแค่ แปดร้อยห้าสิบสี่ เพชรค่ะ มาเรียบร้อยค่ะ เจได้ทำการนะคะ ซื้อชุดนี้สำเร็จเรียบร้อยค่ะ กดตกลงไปเลยค่ะ นี่ เปิดฮะ อย่างเท่ฮะ เออ สวมใส่นะฮะ <laughs> เอ้ย สีแดงเข้ากันอยู่นะ เท่อยู่นะครับ อย่างเท่ค่ะ เอามาแต่งตัวซะหน่อยเอาละค่ะ เจก็ได้ทำการนะคะ แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยค่ะ ดูสิ น่ารักนะเนี่ย เอ้ย สวยเท่น่ารักครบเครื่องในเวลาเดียวกันฮะ สีตัดกันอยู่นะ เข้ากันอยู่นะ เออสำหรับใครนะคะที่ลดราคากี่เปอร์เซ็นต์ยังไงก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะเออแล้วก็ซื้อของหมดไปเท่าไหร่นะคะ โอ้อย่างเจก็ลดน้อยมากเลยอ่ะ โอ้อยากลดเยอะๆเหมือนทุกคนจังเลย แล้วก็มีกิจกรรมหนึ่งนะคะ นั่นก็คือกิจกรรมนี้เลยค่ะ เป็นกิจกรรมนะคะตู้ อีโว ที่รวม สาม เซตนะคะ อยู่ในตู้เดียวกัน นั่นก็คือจะมีพิมพ์เขียวนะคะ อยู่ สาม รูปแบบนะคะ อยู่ในตู้เดียวกันนะคะ ใครที่อยากได้เซตไหนก็สามารถนะคะมาสุ่ม เพื่อที่จะเอาเซตที่ตัวเองต้องการได้นะครับ มีหัวไฟอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีนี่เลยค่ะ แล้วก็อีกแบบคืออย่างนี้นะอ่ามี สาม เซตนะคะ ใครที่ยังไม่มีก็มาหาสุ่มกันได้นะครับ มีตั้งแต่นะคะวันที่ สิบเก้า นะคะ นี่อีก หก วันนะคะ ถึงจะหมดนี่ และกิจกรรมนะคะ ร้านค้าแห่งความมืดนะคะ ก็เช่นกันนะคะ มีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ เจ็ด วันค่ะ หนึ่ง อาทิตย์นะคะ ถึงจะหมดนะคะ ใครที่ยังไม่ได้มาสุ่มก็รีบมาสุ่มได้นะคะ เผื่ออาจจะลดสูงสุดนะคะ โอ้โห ใครลดอย่างนั้นได้คือแบบโชคดีมากเลยค่ะ อยากได้อะ อยากได้แบบนั้นมั่งอะ <sighs> ท้อว่ะ ได้แค่สี่สิบสามอะ โอ้โคตรท้อเลย ได้น้อยจัดๆเลยฮะ <sighs> เอาเป็นว่านะคะ ใครที่ยังไม่มีอะไรก็มาหาจัดสุ่มจัดซื้อกันได้นะคะ เพราะว่าร้านค้าอันนี้ถือว่าคุ้มมากๆเลยค่ะ นี่ skin ปืนนะคะ กล่อง skin ปืนนะคะ ปกติราคาอยู่ที่ หกสิบ นะคะ ลดเหลือ สามสิบสี่ หรือถ้าใครอาจจะแบบลดเปอร์เซ็นต์เยอะกว่านั้นอาจจะแบบกล่องละ สิบเจ็ด อะไรเงี้ย โอ้โห กล่องละ สิบ เพชร อะไรเงี้ย โอ้ โคตรถูกนะคะ ก็มาหาสุ่มลดเปอร์เซ็นต์แล้วก็หาซื้อกันได้นะครับ ทุกคนคะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับเจลิปินด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่กิจกรรมหน้านะครับ วันนี้เจขอทำการ <sighs> ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่รีวิวกิจกรรมหน้าค่ะ